อัปเดตอาการล่าสุดคนสนิทเผยอาการอ๋อมอรรคพันธ์ หลังจากที่หลายๆคนเป็นห่วงกันเยอะมากและเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมากีตาร์สิริพิษได้ออกมาไลฟ์ผ่านอินสตาแกรมพูดคุยกับแฟนคลับและพระเอกหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์ได้เข้ามาชมไลฟ์ด้วยและกีตาร์ได้อัปเดตถึงเรื่องสุขภาพของอ๋อมว่าพี่อ๋อมโอเคแล้วสบายดีอาการดีขึ้นเป็นลำดับสดชื่นขึ้น จะพยายามขอร้องให้มาเล่นละครปีหน้าปีถัดไปจะให้มาเล่นละครเดี๋ยวไปอ้อนก่อนรอพี่อ๋อมมา confirm อีกทีอยู่ในช่วงดูแลร่างกาย แต่ในเรื่องการออกไปกินข้าวนอกบ้านก็บอกเขาอย่าเพิ่งเพราะเหมือนโควิดจะกลับมาก็เลยเป็นการดูแลตัวเองอยู่ที่บ้าน อีกไม่นานปีสองปีจะกลับมาร่วมงานกับช่องเจ็ดด้านแฟนคลับถล่มข้อความให้กำลังใจกีตาร์พูดกลางไลฟ์ว่าไม่ต้องให้กำลังใจแล้วพี่อ๋อมหายดีแล้ว ซึ่งอ๋อมได้พิมพ์เข้ามาในไลฟ์ด้วยว่าขอบคุณครับ